ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม KONAMI ประกาศ ปิดด่วน แบบงงๆวันนี้วันศุกร์ เมื่อวานแม่งก็ปิดไปแล้ว วันนี้วันศุกร์ก็ปิดอีกนะครับผมและปิดยาวไม่ได้ปิด1ชั่วโมงแต่เป็น3ชั่วโมง นะครับผมโอ้โห จะปิดอะไรขนาดนั้นหรือว่าจะแก้บั๊กเหรอ มีว่าบั๊กแต่ผมเมื่อเช้า ผมเล่นอีเวนต์เจลีกที่เก็บทองอะนะ เสมอ 1-1 แล้วอยู่ดี ค้างหมุนติ้วติ้วติ้วผมก็นึกว่าเน็ตฝั่งตรงข้ามหลุดก็คิดว่าเอาชนะแหละ สุดท้ายผมแพ้แบบงงๆซึ่งเน็ตไม่ได้หลุดเลย แพ้แบบงงๆ นะครับผมก็เลยอะไรวะอยู่ดีก็ค้างแล้วก็หลุด นะหลุดแบบแพ้เหมือนเราแพ้เหมือนเน็ตหลุดแต่ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่เน็ตหลุดแน่นอน นะครับผมโอเค นะฮะ เป็นเกี่ยวกับระบบด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็จะมีการปิดปรับปรุงนะครับผมวันนี้นะฮะวันนี้ตอนนี้ <laughs> ก็คือ5ถึง8 UTC ก็คือ5ก็บวก7ไปก็เป็น12นะครับผม12ถึงบ่าย3นานๆยาวๆยันเย็นนะครับผมอาจจะมีเลื่อนไหมไม่น่าเลื่อนผมว่าไม่น่าเลื่อน นะไม่น่าเลื่อนนะไม่น่าเลื่อนถ้าจะปิดยาวขนาดนี้นะแล้วมันไม่ใช่วันพฤหัสไง นะครับผม ก็ตั้งแต่เที่ยงตอนนี้เลยแล้วก็ยันบ่าย3นะก็ถือว่านานพอสมควร นานพอสมควรนะครับผมโอเคแต่ก็ยังดีที่ประกาศออกมาก่อนนะครับผมใครที่จะเติมเงินช่วงนี้ก็งดเลยนะครับผมงดเลยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.